พระพิฆเนศ เทพแห่งความมั่งคั่งความร่ำรวยเทพแห่งปัญญาขจัดปัญหาและอุปสรรค เป็นเทพที่ไม่เพียงศาสนาฮินดูเคารพศรัทธาแต่ยังรวมถึงผู้นับถือศาสนาพุทธและอื่นๆ ที่เคารพบูชาและศรัทธาอย่างแรงกล้า หลายคนรู้ถึงการเกิดของพระพิฆเนศเป็นอย่างดี แต่รู้หรือไม่ว่าพระพิฆเนศที่เราเคารพบูชามีถึง 32 ปางด้วยกัน ซึ่งแต่ละปางนอกจากจะมีคำสวดเฉพาะแล้ว ยังมีวัตถุประสงค์ในการบูชาที่แตกต่างกันอีกด้วย ปางที่ 1 พระบาลคณปติ ไข้คำภาวนา โอมศรีบาลาคณปติยนะมหา เป็นปางพระพิฆเนศในวัยเด็กเมื่อโตขึ้นจึงเปลี่ยนลักษณะองค์เป็นสีทอง มีสี่แขน แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์และภาวะการเจริญเติบโต นิยมบูชาในบ้านเรือน หรือโรงเรียนที่มีเด็กเล็กเด็กนักเรียนเช่น โรงเรียนอนุบาลและชั้นประถมสนามเด็กเล่น ปางที่ 2 พระตรุณคณปติ เป็นปางที่ให้คุณประโยชน์ในกิจการงาน ไข้คำภาวนา โอมศรีตรณคณปติยนะมหา มี8กรปางนี้เป็นตัวแทนการเจริญเติบโตความเป็นหนุ่มสาว นิยมตั้งบูชาไว้ตามสถานศึกษา มหาวิทยาลัย หรือสถานที่ทำงานที่เต็มไปด้วยคนหนุ่มสาววัยกระตือรือร้น ปางที่ 3 พระภักติคณปติ เป็นปางบูชาขอพระเวทเพื่อความสมบูรณ์เติมเต็มของชีวิต ไข้คำภาวนา โอมศรีภักดีคณปติยนมหา วรรณสีขาวบริสุทธิ์ มีสี่กรบูชาเพื่อความสุขสมหวังในชีวิตหรือเพื่อหลุดพ้น ปางที่ 4 พระวีระคณปติ เป็นอวตารแห่งนักรบปางออกศึกและปราบมารให้อำนาจในการบริหารปกครองและความเป็นผู้นำ ไข้คำภาวนา โอมศรีวีระคณปติยนมหา มี 16 กรถืออาวุธและสิ่งมงคลต่างๆ ช่วยส่งผลดีกับการทำงานในกลุ่มและองค์กรต่างๆ ปางที่ 5 พระสัตติคณปติ เป็นปางทรงอำนาจเหนือการงานการเงินและความรัก ไข้คำภาวนา โอมศรีสติคณปติยนะมหา มีสี่กรและกรหนึ่งโอบพระชายาที่ประทับอยู่หน้าตักด้านซ้าย สื่อถึงพลังอำนาจที่อยู่เหนือสรรพสิ่ง อำนวยผลให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ปางที่ 6 พระทวิชา คณปติ เป็นปางของการบุกเบิกเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปิดกิจการใหม่ ไข้คำภาวนา โอมศรีทวิชาคณปติยนะมหา มีสี่เสียนสี่กร อำนวยผลให้กับผู้ประกอบกิจการต่างๆ นักธุรกิจนักลงทุน นักสำรวจ นักบุกเบิก คนทำงานต่างแดนเป็นต้น ปางที่ 7 พระสิทธิ์ คณปติ เป็นปางประธานความสมบูรณ์และทรัพย์สมบัติ โอมศรีสิทธิ์คณปติยนมหา มีสี่กรถือช่อดอกไม้มะม่วงต้นอ้อยและขวาน คอยประทานความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์ให้กับโลก ปางที่ 8 พระอุจจิสดาคณปติ เป็นปางเสน่หาและความสำเร็จสมปรารถนา ใช้คำภาวนา โอมศรีอุจชิสดะคณปติ ยนมหา มี6กรโดยพระกรหนึ่งโอบอุ้มพระชายาอยู่ที่ตักด้านซ้าย อำนวยผลให้เกิดเสน่ห์และความสำเร็จในด้านต่างๆตามแต่จะขอพร ปางที่ 9 พระวิคณาคณปติ เป็นปางขจัดอุปสรรคและแก้ไขปัญหา ใช้คำภาวนา โอมศรีวิคณาคณปติยนมหา มี8กรด้วยกัน อำนวยผลให้ประสบความสำเร็จทั่วไปตามแต่จะอธิษฐาน ปางที่ 10 พระกสิปรักคณปติ เป็นปางประทานพรให้สำเร็จรวดเร็ว ไขคำภาวนา โอมศรีกสิปรักคณปติยนมหา มีสี่กรเป็นผู้ให้ศีลให้พรประทานพรให้เกิดผลสำเร็จอย่างรวดเร็ว ปางที่ 11 พระเรมพัคณปติ เป็นปางปกป้องคุ้มครอง ไขคำภาวนา โอมศรีเรรัมพัคณปติยนมหา มี5เสียน10กรประทับนั่งบนหลังสิงโต อำนวยผลด้านการปกป้องคุ้มครองบริวารการบริหารปกครองของผู้นำ ปางที่ 12 พระมหา คณปติ เป็นปางประทานความสุขอันยิ่งใหญ่ให้ครอบครัว ใช้คำภาวนา โอมศรีมหาคณปติยนมหา มี10กร3เนตร อำนวยผลให้ครอบครัวเกิดความสมบูรณ์พูนสุขมีทรัพย์สินและบริวารมาก ปางที่ 13 พระวิชัยคณปติ เป็นปางกำจัดอุปสรรคและความมืดมิด ใช้คำภาวนา โอมศรีวิชยาคณปติยนมหา มีสี่กรนั่งประทับบนตัวหนูหมายถึงการทำลายความมืดมิด และอุปสรรคทั้งหลายให้หมดไป อำนวยผลทางปัญญาให้กับครูบาอาจารย์ปัญญาชน ศิลปินนักคิดนักเขียน และช่างฝีมือทุกแขนง ปางที่ 14 พระลักษมีคณปติ เป็นปางแห่งความมั่งมีสีสุขและปรีชาญาณ ใช้คำภาวนา โอมศรีลักษมีคณปติยนมหา มี8กรเป็นเทพแห่งการให้ที่บริสุทธิ์ อำนวยผลทางด้านสติปัญญาและความมั่งมีสีสุข ปางที่ 15 พระนุตยคณปติ เป็นปางนาฏศิลป์เจ้าแห่งลีลาการร่ายรำและศิลปะการแสดง ใช้คำภาวนา โอมศรีนฤตยคณปติยนมหา มีสี่กรเป็นนักเต้นร่ายรำระบำฟ้อน และเป็นนักแสดงที่สร้างความบันเทิงและความสุขให้ชาวโลก ปางที่ 16 พระอุทวคณปติ เป็นปางช่วยให้สมปรารถนาในทุกสิ่ง ใช้คำภาวนา โอมศรีอุทวคณปติยนมหา มี6กรพระกรข้างหนึ่งโอบพระชายาไว้บนตัก อำนวยผลให้สมปรารถนาทุกประการ ปางที่ 17 พระเอกอักษราคณปติ เป็นปางทรงอำนาจด้านพระเวท ใช้คำภาวนา โอมศรีเอกาอักษราคณปติยนมหา มีสี่กรมีดวงตาที่3ประดับจันทร์เสี้ยวอยู่เหนือเศียร อำนวยผลด้านป้องกันอาถรรพ์และคุณไสยสำหรับบุคคลทั่วไป และผู้ร่ำเรียนด้านพระเวทหรือสรรพศาสตร์ด้านต่างๆ ปางที่ 18 พระวรคณปติ เป็นปางแห่งความรักที่สุขสมหวัง ใช้คำภาวนา โอมศรีวรคณปติยนมหา มีสี่กรสามเนตรดวงตาที่สามอันเป็นดวงตาแห่งสติปัญญาและมีจันทร์เสี้ยวประดับเหนือเศียร ปางที่ 19 พระตรีอักษราคณปติ เป็นปางกำเนิดอัครโอม โอมศรีตรีอักษราคณปติยนมหา มีสี่อำนวยผลด้านการเรียนพระเวทและอักษรศาสตร์ ปางที่ 20 พระกสิปปรสัตคณปติ เป็นปางประธานทรัพย์และความรอบรู้ ใช้คำภาวนา โอมศรีกสิปปรสัตคณปติยนมหา มีหกกรท้องที่ใหญ่นั้นเป็นสัญลักษณ์ของจักรวาล หมายถึงความอุดมสมบูรณ์แห่งโภคทรัพย์และความรอบรู้อันกว้างไกล เหมาะสำหรับตั้งบูชาในสถานศึกษา มหาวิทยาลัยสถานอบรมวิชาชีพต่างๆ หรือบริษัทห้างร้านทั่วไป ปางที่ 21 พระหริทราคณปติ เป็นปางรวยเสน่ห์และรวยทรัพย์ ใช้คำภาวนา โอมศรีหริทราคณปติยนมหา มีสามเนตรสี่กรอำนวยผลให้ทุกคนที่อยากมีเสน่ห์และร่ำรวยเช่นดารานักแสดงนักดนตรีนักร้องดีเจ พิธีกร หรือผู้ให้ความบันเทิงแก่ผู้ชม ซึ่งต้องใช้พรสวรรค์และเสน่ห์ส่วนตัว ปางที่ 22 พระเอกทันตคณปติ เป็นปางสำเร็จทุกสิ่ง ใช้คำภาวนา โอมศรีเอกทันตปรสัตคณปติยนมหา มีสี่กรอำนวยผลให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งตามแต่จะอธิษฐาน ปางที่ 23 พระสฤษคณปติ เป็นปางออกเดินทางและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ใช้คำภาวนา โอมศรีสริสติปรสัตคณปติยนมหา มีสี่กรขี่หนูเป็นพาหนะ อำนวยผลให้กับผู้ประกอบอาชีพด้านการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่งเช่นนักบินสจวตแอร์โฮสเตสกัปตันเรือมัคคุเทศก์ผู้ทำงานด้านสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ไม่หยุดนิ่งเช่นนักคิดนักเขียนนักโฆษณานักออกแบบ เป็นต้น ปางที่ 24 พระอุทันตคณปติ เป็นปางกำจัดภูตผีและคุณไสย ใช้คำภาวนา โอมศรีอุทันตคณปติยนมหา มี10กรโดยโอบพระชายาอยู่ที่ตักด้านซ้าย อำนวยผลด้านขจัดทุกภัยอาถรรพ์ต่างๆ ปางที่ 25 พระรินาโมจันทร์คณปติ เป็นปางแก้กรรมและขจัดหนี้สิน ใช้คำภาวนา โอมศรีโอมจันทร์คณปติยนมหา มีสี่กร มีหน้าที่ปลดปล่อยมนุษย์ออกจากพันธนาการคำสาปและความผิดพลาดทั้งหลาย เหมาะบูชาสำหรับผู้ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ให้ดีขึ้น แก้ไขกรรมเก่าปลดหนี้สินล้างมลทินทั้งปวง ปางที่ 26 พระตันติคณปติ เป็นปางขุมทรัพย์ทางปัญญา ใช้คำภาวนา โอมศรีตันติคณปติยนมหา มีสี่อำนวยผลให้กับผู้ทำงานด้านใช้ความคิดใช้ปัญญาสร้างสรรค์ทุกแขนง ปางที่ 27 พระทวิมุขคณปติ เป็นปางสองเสียน ใช้คำภาวนา โอมศรีทวิมุขคณปติยนมหา มีสองเสียนสี่กร อำนวยผลให้กับผู้ทำงานด้านประชาสัมพันธ์ ด้านติดต่อเจรจาประสานงานเป็นสื่อกลางต่างๆ นักการทูต นักจิตวิทยาที่ต้องใช้มนุษยสัมพันธ์สูง ปางที่ 28 พระตรีมุขคณปติ เป็นปางสาม เศียร ใช้คำภาวนา โอมศรีตรีมุขคณปติยนะมหา มีสามเศียรหกกร อำนวยผลทางด้านโภคทรัพย์มีอำนาจและแคล้วคลาดปลอดภัย ปางที่ 29 พระสิงห คณปติ เป็นปางประทับบนราชสีห์ ใช้คำภาวนา โอมศรีสิงหคณปติยนะมหา มี8กรพระหัตถ์ขวาประทานอภัยพระหัตถ์ซ้ายอำนวยพร อำนวยผลให้กับองค์กรบริหารราชการแผ่นดิน ทหารตำรวจพลเรือน ฝ่ายปกครองผู้นำผู้บริหารหัวหน้าหน่วยงานทุกประเภท เป็นไปด้วยดี ปางที่ 30 พระโยคะคณปติ เป็นปางแห่งพระเวทหรือปางสมาธิกรรมฐาน ใช้คำภาวนา โอมศรีโยคะคณปติยนะมหา มีสี่กรอำนวยผลให้กับผู้เป็นอาจารย์ และนักศึกษาโยคะสมาธิแบบต่างๆ ปางที่ 31 พระทุรคาคณปติ เป็นปางมหาอำนาจ ใช้คำภาวนา โอมศรีทุรคาคณปติยนะมหา มี8กรอำนวยผลดีต่อผู้มีหน้าที่ราชการทหารตำรวจข้าราชการ ฝ่ายปกครองผู้บริหารหัวหน้าหน่วยงานทุกระดับ ปางที่ 32 พระสังกตารา คณปติ เป็นปางทำลายอุปสรรคและความเศร้าหมอง ใช้คำภาวนา โอมศรีสังกตาหาราคณปติยนมหา มีสี่กรประทับนั่งบนดอกบัวสีแดง อำนวยผลให้ครอบครัวมีความสุขหรือประสบความสำเร็จตามแต่จะอธิษฐาน และทั้งหมดก็คือพระพิฆเนศทั้ง 32 ปาง ที่นำมาฝากทุกท่าน